อืมโอเค
ไปแล้วอ่ะ
<laughs> ว่า ทำมาเนี่ยกลางคืนนะ
อ้าวทำไมมุมไม่ขึ้น
โอ้โห
มีออร่าไงมีออร่าที่ตัว
นี
โอ้โห่
ของเธอไม่สวยเท่าของเราหรอก
ฉันได้เต้นไหมเนี่ย
เออแต่มันก็เท่ดีว่ะเป็นเหลี่ยมๆบล็อกบล็อก
ตามมาเขาอยู่บนต้นไม้อ่ะ
โอ้ my god ได้แต่ลูกกระสุน
เอาลูกกระสุนปาหน้ามัน
เออ หรือจะเอาเจาะตามาเลยแหละ
ตามมามันจะวิ่งไปไหนละอุ้ยเหี้ยคนทั้งสองคน มีอยู่แล้วเด้อ
ไหนไหนไหน
อยู่ตรงปั๊มอยู่ตรงปั๊ม สองคนเลย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เปลือง เก็บมาสักสองต้นอ่ะแล้วกินให้หมดเลย
อะไรให้หนู
คำถามคือมันยิงกับใคร
มันมีสองตัว
โอ้
แล้วหันไปมองตรงอื่นทำไมวะ
ผมแดง
คลิกซ้ายกระโดดเข้าเรือ
เฮ้ยเมื่อกี้มีเท้าคนขึ้นไปไหนละ
โอ้ยทำไม
มันจะไปไหนล่ะฮะ
อ๋อสมบัติมันไม่ได้อยู่ในล็อกกี้ เราก็ไปตรงหนึ่ง
โอ้ยของเต็มเลย
มันอยู่ตรงนั้นนะ
<laughs> อิ่มมากอะตอนเนี้ย <laughs> เมื่อกี้เก็บปลาป่องพวกเนี้ยโคตรเยอะอะ
เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยระเบิดใกล้ๆเร็วลิขึ้นขึ้นขึ้น อยู่ที่สูงเลยเหรอ
ลงมา
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็กล้ามายิงเนาะ
เออ
เฮ้ยพี่กิ๊ก ซ้าย
กี่คน
คนเดียวแล้วก็มีกำลังมาอีกคนนึง ขวาอีกคนนึงระวัง อ๋อพี่กิ๊กอยู่ข้างล่าง เฮ้ยใครปาระเบิด
โอ้ เฮ้ยตก เชี่ย
ใครก็ได้ชุบที
วันนี้อยู่ไหนวะ
โอ้ลงล่างดีกว่าวะเห็นมัน
ลงลงลง
ลงมาลงมาลงมามันอยู่ข้างบน ลงมา
ชุบเลยชุบเลย
ระเบิด
วงก็จะมาหนูมีเลือดเปล่า
มี โอ้โหมันมีปืนระเบิดอะ
เท่าไหร่ 11 คน
มีคนอยู่
ข้างบนข้างบน
ใช่ใช่ สองสอง
อืม โอ้ยโอ้ยผิดปืนเฮ้ยเอ้ยใช้ผิดปืน
แล้วเหรอเฮียเลือดจะหมด เหลือที่เดียว
จะแตกแล้วจะแตกแล้ว ตัวจะแตกแล้ว
โอ้ย
เลือดไม่มีอ่ะมีแต่ปลากระป๋อง3 อันเอง
หนูมีกล่องยา
งั้นขอกล่องยา
มีขวดหนึ่ง
เอาขอขวดด้วย
พี่กิ๊กใช้กล้องไปก่อน
ชี้ใช้กล่องไปเลย
ไม่หนูมีที่ฉีดแบบมี
ใช้อะไรก็ใช้เถอะ แต่ขอเกาะด้วย
โอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บ
เฮ้ยเท้ามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เก่ง
มีเท้าอีกคน
เฮ้ย ตายสิโอ้โห
สุดยอด เฮ้ย ไม่ได้กดอ่าน
อ้าว <laughs> วาย
เอ้ย
airdrop ลูกข้างหน้าไปเลย